ดึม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  ทุกคนครับแมวผมน่ารักมาก งานงานงานเฮ้ย ตัวลุมทึง ไอโออ้วนไอโออ้วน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  หมี เออเสือเสือนี่มา ไป ทุกคนครับ ไลฟ์นี้ไข่แมวจ้า เสือโอ้ทุกคนปลาทูปลาทูโสดนะครับปลาทูยังไม่มีเจ้าของนะครับ ปลาทูน่ารักจุกกัน น่ารักจริงๆด้วยนะ สดใสล่าเริงน่ารักขี้อ้อนด้วย น่ารักขี้อ้อนด้วยน้องปลาทูยังไม่มีแม่นะ ยังไม่มีคนไปเลี้ยงเลยเหรอ ยังไม่มีคนเอาไปเลี้ยงเลยล่ะ ยังไม่มีคนเอาไปเลี้ยงเลยเหรอ ตอนนี้มีแมวอยู่5-6 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่น่ารักที่สุดแล้วไม่คิดจะให้ใครน้องคิดว่าน้องหมีเพราะน้องอ้วนมากแล้วน้องก็มึนมากๆเลยด้วยน่ารักที่สุดเลย เสือมานี่มา อุ้ยดูนี่ทุกคนดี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  สนใจไหมครับ ดูสิอุ้ย ตัวเนี้ยออฟโรดไม่มาเอาสักที ปลาทูแม่กองไหมคะต้องว่ากันตัวนี้ น่ารักเหมือนพตอเลยไอหมีน่ารักมากทุกคน มันตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว นี่ปลาทูยังว่างนะครับ สวัสดีเอซีพาราเดอร์ โอ้อาย จะแด ปลาทูแต่ก่อนน้องเคยกลัวคนตอนนี้น้องไม่กลัวคนแล้ว แต่เนี่ยน่ารักสุดละใช่ไหม นี่ก็ดูรอรอรอ ฮาดาดา ฮาดาดา แล้วจะบอกเลยว่าน้องอ้อนคนทุกคนนะนี่มาเนี่ย ไม่ให้ ไม่ใช่เป๊ปซี่กินกับอะไรก็อร่อย เข้าใจไหมเดี๋ยวเจะวัวอุ๊ย สนใจไหมครับ ไม่ตลกนะครับ เจ็บฮะเลี้ยงไม่ไหวแล้ว จริงๆอยากให้น้องไปอยู่บ้านที่ใหญ่กว่านี้ครับ คือบ้านเล็กมันก็อบอุ่นแหละแต่ว่าอยากให้น้องไปอยู่บ้านที่ใหญ่กว่านี้ผมรู้สึกว่าห้องผมเล็กเกินแมว6 ตัว 7 ตัว เนอะ จริงๆผมว่าห้องผมมันเล็กเกินแมว6 ตัว 7 ตัวแล้วแมวผมว่ามันน่ารักทุกคนเลยตลก อันนี้ก็คือเหมียวคนโลกมันน่ารักจริงๆกำลังตัดใจอยู่มันน่ารักเกินไปเนี่ย มันชอบมันนอนอยู่ตรงเนี้ย จริงๆจริงๆน้องปลาทูอ่ะก็ชอบมานั่งอยู่บนตักแบบนี้ ทุกวันเวลา แต่วันนี้น้องค่อนข้างปลาทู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  มันนั่งแบบนี้ไหม เนี่ยเห็นไหมเอาละจ้องละ แต่จริงๆทุกตัวอ้อนหมดเลยนี่แม่บอกช่วยเลี้ยงหน่อยเถอะ ไม่ไหวแล้ว โนบอกไม่ไหวแล้วอะโนแบบขอร้อง please โนเหนื่อยเหลือเกิน โนท้อโนเพลีย น้องแข็งแรงมากนะครับทุกตัวเลยนะฮะ พร้อมส่งสุดๆกิดเอาแมวไหม สักตัวไหม ขอดูหน้าหน่อยได้ไหมเนี่ยเหมือนโน่เลย แถมจุ๊บไปหนึ่งทีตัวนี้น้อยมือมากทุกคนก็คืออุ้มแล้วก็น้องไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นตัวนี้ไอตัวโซนของผมเนี่ยก็คือปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ ทำงานเลี้ยงแมวจริงๆเอาไปเถอะส่วนตัวนี้ก็คือไม่เอาอะไรชอบซุกอยู่กับพ่อ มันตกพ่อมันรู้ว่าจะพ่อจะขายทิ้งก็เลยไม่เอา นะเจลเลอร์สนใจแมวเพิ่มไหมจ๊ะมันน่ารักเหมือนไอ้ปื๊ดเลย เนี่ย ตัวนี้นะ ยังไงสนใจทักเข้ามานะจริงจังนะ ผัดไทยตัวเทาขาวตัวนี้ขายไม่ได้จริงอูอึโทษที นี่ถ้า6ตัวเนี่ยต้อง2วันตักรอบนะทุกคน น้องกินกันสะบัดเลยล่ะ ปลาทูมันน่ารักมากทุกคน นิวเยียบอกเหนื่อยแล้ว ปล่อยฉันไป เจลเอาไหมเจลเพิ่มไหม มันน่ารักนะเว้ยแกดูดิแกต้องมีแมวแบบอย่างนี้บ้าง จะลงหัวใจแบบแมวขี้เล่น เนี่ยมันขี้เล่นมากเลยดูจี้ดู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  ทุกคนไม่กลัวอะไรเลย ไม่กลัวแม้แต่ ฉัน นาตาลิก้านะเริ่มบิดเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดกันที่ปลาทูนะ ฮะเริ่มที่ปลาทูนะปลาทู ปลาทู ปลาทู ดูหมีดิ ใครจะไปขายน้องลงอ่ะ ทู ใครจะไปขายน้องลงใช่ไหม ดูมันน่ารักขนาดนี้อ่ะโอ๊ย ผมไม่ไหวจริงๆทุกคน นี่นะฮะ พี่อู๋พี่แตมมาเห็นแล้วโอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วน้องเสือล่ะทุกคนไม่มีคนเอาเหรอครับ งานเพชรเอาตัวคิดอยู่ว่าจะ5ตัวนี้ไปขายอยู่ที่นั่นแหละตั้งบูธ เอา5ตัวนี้ไปขายที่นั่นแหละตั้งบูธเลยใช่ไหม ดูดิทุกคน แบบ น่ากลัวมาก นี่ อ๋อเน็ตไม่ดีเหรอ แต่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันคิดว่าจะเอาไปเลย5ตัว ก็เอาไป2คันนะฮะเอาโน่ไปด้วย ไม่ได้ ชอบน้องเสือครับ อุ้ยสวยมากน้องเสือคือสวยจริงๆสภาพห้องแมวนะทุกคน คือหาทุกอย่างมาให้แล้วบนนี้มีเตียงนอนมีไฟสีสวยสวยงาม สงกรานต์สนใจไหมครับคุณเจสซี่สนใจไหมครับซื้อจริงนะคะส่งอเมริกาค่ะ โห ผมไม่รู้จะส่งไปอเมริกาไงเลยครับ ถ้าส่งไปเมกะบางนาอันนี้คือยังคอคิดได้ฮะ ใช่ไหมเสือ เสือมันนี่ยัง เสือขอหน้าเขาหน่อย มีตัวผู้หูตั้งไหม ไหนขอดูหำหน่อยนะ อันนี้เพศอะไรอ่ะ อ๋อน้องเสือเพศเมียครับ แล้วเสือน้อยมากอ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอุ้ยน้อยเห็นไหม เห็นความน้อยของน้องไหมครับ ก็คือนี่เลยถึงแม้น้องจะตัวเหมือนนาค แต่ก็คือถ้าเลี้ยงเพื่อความจรรโลงใจแล้วก็ คุณจะได้ความสบายใจนั้นทันที มีแมวน่ารักไม่เท่ามีแมวรักเรานะอันนี้ขอบอก เข้ากระบะทรายเป็นไหมคะคนขายพอเป็นอยู่ฮะเป็นคนสอนน้องเองกับมือเลย น้องเสือเนี่ยเห็นไหมมีแมวน่ารักไม่เท่ามีแมวรักเรา คือบอกว่าตอนนี้ผมจะฟินไหมก็ฟินแหละแต่ว่าอยากให้น้องมีบ้านใหญ่ๆคือด้วยความที่อ๋อทุกคน เนี่ยทุกคนน้องก็จะเป็น feel นี้ ก็คือขึ้นคอขึ้นหลัง รักเรา ปาน จะอะไรก็ไม่รู้ น้องกางเกงยีนด้วย อันนี้น้องอึนะครับน้องอึเก่งแล้วนะฮะไม่หกเลย นี่คือการใช้ชีวิตนะครับไม่หกเลย พอเลี้ยงเดี่ยวนะฮะช่วยกับนิวเยียช่วยกันเลี้ยงลูก นี่คือน้องถ้าตอนอึน่ารักมากทุกคน อาจจะขัดขวาง privacy ของน้องนิดนึง ทุกคนดูหมีดิหมี ไปจัดการมันลูกหมีไปจัดการมัน ไปอยู่ที่อื่นบ้าง ไปอึไปอึ ยังไงลองทักกันมาดูได้นะครับ น้องน่ารักนะฮะดูสิ น้องชอบกินเท้าเราด้วยทุกคน เล่นกับมือของเล่นไม่จำเป็นพอซื้อมาไม่เล่นเลยอุ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โหตาย บัตรยักษ์ ดีนะฉีดไว้กับตัวเองแล้วโอ้ตาย นี่นะฮะผมจะโชว์ skill ความน่ารักของทุกคนให้ดูช่วงตกคนดู มานี่เร็วเด็กๆทุกคน โชว์ความน่ารักของพวกเจ้าให้ทุกคนดู ไหน ใครอยากได้บ้าง เสนอราคาหน่อย ค่าสินสอดน้อง เสือน่ารักไหมงุ้ย มาเร็วทุกคน ขายจริงเหนื่อยแล้ว อยากให้มันมีบ้านใหญ่ๆ ตัวนี้ไม่ขาย ตัวนี้ก็ไม่ขาย ขายตัวนี้ ไอ้เจือ ตัวนี้ขายดีไหม นี่ปลาทูปลาทูขายตัวนี้น่ารักมากเนาะ ตัวใหญ่กินอิ่มใหญ่สุดในหมู่โอะ ใหญ่สุดในหมู่มวลนะครับ น้องเสือ ขายจริงๆนะฮะไม่ได้ขายแบบล้อเล่นนะ ตัวที่หน้าเหมือนนุนิวฮะ นุนิวเยียเหรอ นุนิวไหน นี่ตัวเนี้ยเหรอหน้าเหมือนนุนิวเนี่ยเหรอตัวนี้ไอหมีเหรองา ไม่ขายนะคะเป็นมันน่ารัก ไม่ขาย ตัวนี้ไม่ขายครับหรือได้ หรือได้ ตัวนี้ไม่ขายเพราะมันได้แล้วแก จ้างไปร้องงานแต่งติดต่อเบอร์ข้างล่างได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ขายครับตัวนี้ไม่ขาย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 ครับ ขายโน่ไหมไม่ได้ ถึงพี่เต้ยจะเอาไปเลี้ยงอยู่ตอนนี้ โอเคทุกคนผมมาแค่มาโชว์ความน่ารักทุกคนคงเห็นแล้วแหละใช่ไหมปะทูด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 ู จุบหมู ฝากด้วยนะครับ เชิญนะฮะเรียนเชิญซื้อแมว เมียวเมียวเมียว กินอย่างดีตอนนี้กินอาหารเม็ดเก่งแล้วสูตร Baby Cat and Mother นะฮะ กินอาหารเม็ดเก่งมากๆตัวเบลเลอร์ แข็งแรงจึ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 งโรคภัยปลอดภัยไร้โรคดูดีดูดีดูดีให้อุ้มไม่บ่นเลย นี่ไม่ให้อุ้มไม่ดื้อเลยดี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 แล้วตัวนี้อุ้มได้เปล่าตัวนี้อุ้มได้เปล่า ตัวนี้อุ้มได้ไหม โอเคครับทุกคน ไปแล้ว ทำงานมาต้องรีบนอนเดี๋ยวสิวโสขึ้นนะฮะอันนี้รอยสิว ขอบคุณครับ ค่าเทอมเท่าไหร่แบมอ้าวตาย อย่าทะเลาะกันนะ เดี๋ยวเรามาคุยราคากันหลังไมค์นะครับ บ๊ายบาย พิมพ์ราคามาไว้ได้เลยนะฮะ พิมพ์มาได้เลย นะฮะถ้าเราทักไปแสดงว่าคุณได้ดิบิตนั้นนะครับ ทนุถนอมน้องเลยครับโอ้โหทุกคนเราเลี้ยงแมวเนี่ย เราจะต้องให้มันแข็งแรง <laughs> โอ้โหแต่เต้นแรงมาก ขี้เล่นเนี่ย สนใจบอกนะครับทุกคน แมว 4,500 ตัวตรงนี้ วัว หรือไข่ไอ้วัวดีไหม แต่มันน่ารักมากเลยนะ โอเคครับ บ๊ายบาย อืม